สวัสดีครับ ยิ้มยาวยั่งยืนในตอนนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลพ่อแม่นะครับ ความกตัญญูรู้คุณ เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเป็นขุมพลังชีวิตที่แท้จริงอีกสิ่งหนึ่งของเรา การที่เราดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลปฏิบัติรับใช้ท่านนะครับ ช่วยกิจการงานหน้าที่ของท่านนะครับ รวมถึงพาท่านไปทำสิ่งที่ท่านมีความชอบ มีความสุข มีความสงบใจ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวพักผ่อน ไปจนถึง ท่านถึงพาท่านเข้าศาสนสถานของแต่ละศาสนา แล้วไป ร่วมกิจกรรมทางศาสนาของแต่ละศาสนา เพื่อชุบชูจิตวิญญาณของท่าน อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ในขณะเดียวกัน แต่ละครอบครัวนั้นไม่ได้มี ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นเสมอไป ในบางครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่มีเวลา ให้กับลูกๆนะครับ การดูแลคุณพ่อคุณแม่เราก็ยังสามารถจะทำได้อยู่ เพียงแต่ว่าถ้าบางครั้งที่พบปะกันแล้ว มันมีเรื่องของการกระทบกระทั่ง มีเรื่องของความกดดัน สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถเลือกทำได้คือคุณสามารถเว้นระยะ คือเรื่องการกตัญญูแทนคุณคุณก็ทำแต่เพื่อเมื่อไหร่แล้วมีการพูดคุยแล้ว มันขัดแย้งกันอยู่เป็นประจำเกิดความเครียดความกดดัน คุณก็เว้นระยะห่างออกมาได้ นะครับ รวมถึงคุณสามารถที่จะพูดสื่อความรู้สึกความต้องการที่คุณมีได้ อย่างเช่น พ่อครับที่พ่ออยากให้ผมไปทำธุรกิจทางบ้านของพ่อตลอดมาเนี่ย มันทำให้ผมเครียด แล้วอาจจะทำให้ผมเจ็บป่วย นะครับ จะเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าพ่อเปิดโอกาสให้ผมลองดูธุรกิจหรืองาน หรือวิชาชีพที่ผมรัก หรือที่ผมอยากเรียน ให้ตรงกับความรู้สึกผม แล้วในสิ่งนั้นเนี่ยถ้ามันมีสิ่งไหนที่เชื่อมโยงกับธุรกิจของทางบ้านได้ เราทำควบคู่กันไป เรามีการวางแผนร่วมกัน พ่อมีความเห็นยังไงบ้างครับ เพราะท้ายที่สุดการบีบบังคับยัดเยียดนั้นน่ะมันก็ทำให้เกิดความอึดอัด นะครับ สูญเสียเวลาของความสุขของครอบครัวที่พึงจะมี แต่แน่นอนครับ บางครอบครัวหลายๆครอบครัวที่ลูกหลานสามารถต่อกิจการของพ่อแม่ได้ หรือเรียนในแนวทางที่พ่อแม่ต้องการได้ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่คุณปลูกฝังความรักในวิชาชีพที่มันสอดคล้องกับงานอาชีพหรือธุรกิจเดิมของคุณ แต่ไม่ใช่ทุกครอบครัวที่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดกว้างที่จะปรึกษากับพ่อแม่ของเราถึงสิ่งที่เราต้องการ และถึงจุดหนึ่งมนุษย์ทุกคนสามารถเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองฝันใฝ่ได้ด้วยตัวเองครับ ถ้าคุณพร้อม และคุณมุ่งมั่นพอนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังคงความกตัญญูรู้คุณได้ ในขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้คุณอึดอัดเก็บกด เพราะคุณยังสามารถพูดสื่อสารและหาแนวทาง ที่คุณจะก้าวเดินไปในชีวิตของคุณร่วมกันกับพ่อแม่ของคุณ สุดท้ายครับ พ่อแม่ทุกคนก่อนที่จะเป็นพ่อแม่ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยครับมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ มีทั้งฉลาดหลักแหลมในบางเรื่องและมีทั้งความไม่รู้ในบางเรื่อง เพราะฉะนั้นเมื่อมีลูกแล้วถ้ามีสิ่งไหนที่ท่านปฏิบัติกับเราแล้วเรารู้สึกอึดอัดไม่เข้าใจนอกจากจะสื่อสารกับท่านแล้วสิ่งที่งดงามที่สุดก็คือการให้อภัยครับ การให้อภัยพ่อแม่ในสิ่งที่มันผ่านไปแล้วหรือแก้ไขไม่ได้แล้วแล้วกลับมาทำสิ่งดีงามในปัจจุบันดูแลท่านอย่างดีและดูแลตัวเองตัวของคุณอย่างดี ให้ความรักตัวคุณเองเหมือนกับที่คุณให้ความรักกับคุณพ่อคุณแม่นั่นก็จะเป็นสิ่งที่วิเศษสุดที่คุณมอบของขวัญให้กับพ่อแม่ และทำให้ตัวคุณเองมีความสุขเพราะอย่าลืมนะครับท้ายที่สุดสิ่งที่พ่อแม่ต้องการที่สุดจากเราก็คืออยากเห็นลูกมีความสุข เช่นเดียวกับที่เพื่อนหนุนใจอยากเห็นพวกเรามีความสุขยิ้มยาวอย่างยั่งยืนไปด้วยกันทุกๆวัน สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันครับ